ใช้แค่1ช้อน ไม่ต้องง้อปุ๋ยแพง ทำแบบนี้ประจำ พืชแข็งแรง ติดดอกออกผลดีมากๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยพามาชมต้นพริกและต้นมะเขือ
ที่แม่อ้อยปลูกไว้ทานเอง ในพื้นที่เล็กๆ เน้นแบบอินทรีย์ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง วันนี้จะมาบำรุงต้นพริกและต้นมะเขือ นอกจากจะให้ปุ๋ยหมักแล้ว ยังต้องให้อาหารเสริมแก่พืชของเรา เพื่อให้เขาได้รับสารอาหารที่หลากหลาย ครบถ้วน จะทำให้เขาแข็งแรงติดดอกออกผลเยอะๆ มีหลายสูตรที่แม่อ้อยได้ทำ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราสะดวกหาวัตถุดิบ และอย่าใช้สูตรเดิมๆ หรือใช้สูตรเดียว เพราะพืชควรได้รับสารอาหารที่หลากหลาย และสูตรกำจัดเพลี้ยแมลงศัตรูพืช ควรใช้หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป เพื่อไม่ให้เพลี้ยหนอนแมลงปรับตัวได้ สำหรับสูตรนี้แม่อ้อยใช้เพียงน้ำซาวข้าวหรือน้ำล้างข้าว ใช้ประมาณ 10 ลิตร และผงชูรส ใช้แค่1ช้อนแกง น้ำซาวข้าวมีสารอาหารจากข้าวละลายอยู่มาก เมื่อใช้น้ำซาวข้าวรดน้ำต้นไม้เป็นประจำ จะช่วยให้พืชแข็งแรง เจริญเติบโตได้ดี เมื่อนำมาใช้กับต้นไม้ ปลอดภัยไม่เป็นเคมี มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ทำให้พืชเขียวงาม แข็งแรง เพราะไนโตรเจนจะถูกปลดปล่อยออกมา ทำให้เขียวนาน มีกรดอะมิโน ช่วยเร่งดอกเร่งผล มีกรดนิวคลีอิก ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของพืช เป็นสารปรับสภาพดิน ทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้น สูตรนี้ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิด นำรดต้นกล้าผักคะน้าได้อีกด้วย ใช้เพียงแค่2อย่างนี้ มีประโยชน์ต่อพืชผักของเราอย่างมากมาย ลองทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ